งานภาครัฐนะครับก็ได้มีการลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือโดยเร่งด่วนนะครับอย่างที่ทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ก็ได้มีการนำทหารจิตอาสาภัยพิบัติเข้าไปแจกจ่ายน้ำให้กับช่วยเหลือประชาชนนะครับเนื่องในวันสถาปนาของกลาโหมครับ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง นำทหารจิตอาสาภัยพิบัติร่วมจัดกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้จัดรถบรรทุกน้ำจำนวน สาม คัน ขนาด หนึ่งหมื่น ลิตร หนึ่ง คัน และขนาด หกพัน ลิตร สอง คัน บรรทุกปริมาณน้ำ สองหมื่นสองพัน ลิตร เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ในพื้นที่บ้านท่าแหนหมู่ที่ สอง บ้านจวากหมู่ที่ ห้า และบ้านทะม่วงคำหมู่ที่ เก้า ตำบลแม่ทะ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางครับ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ น้ำกินน้ำใช้น้ำอุปโภคบริโภค อันเนื่องมาจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งในระยะนี้ครับ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าก็ยังคงมีหลายพื้นที่นะคะที่ต้องใช้คำว่าแล้งจริงๆเลยนะคะแม้แต่น้ำที่จะใช้อุปโภคบริโภคก็ยังขาดแคลนเพราะฉะนั้นเราเองถึงแม้ว่ายังไม่ประสบภัยแล้งแต่ก็ช่วยกันประหยัดดีที่สุดนะคะ
ครับ